ทศจริงนะครับหนึ่งพฤศจิกายนนี้คุณโทนี่ว่าไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นต้องขอ ชื่นชมความมุ่งมั่นของท่านนายก ที่ตอนที่ผมบอกว่าผมจะเปิดประเทศในถ้าสมมุติว่าผมทำเนี่ยผมเปิดได้หนึ่งร้อยแปดสิบวัน ท่านบอกท่านได้หนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วก็ท่านก็ทำจริงๆนะครับอันนี้ขอชื่นชมแต่ตอนที่ผมบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบวันนั้นเนี่ยผมมีเงื่อนไขข้างในเยอะแยะเลยนะครับว่าถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยมันจะต้องทำเรื่องวัคซีนให้เรียบร้อย นะวัคซีนจะต้องฉีดไปถึงหกสิบกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สองเข็มแล้วนะฮะแล้วก็วัคซีนต้องคุณภาพถึงด้วยไม่งั้นภูมิคุ้มกันมันต่ำแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยต้องจัดการระบบสาธารณสุขให้มันเรียบร้อยกว่านี้คือคนป่วยปุ๊บต้องเข้าโรงพยาบาลได้ต้องมีที่มีเตียงมีหมออะไรพร้อมไอ้นี่เราแล้วก็เตรียมยาสำหรับ รักษาในเฟสต่อไปนั่นคือสิ่งที่ เราบอกว่าถ้ามันประเทศควรจะเปิดได้ถ้าเมื่อเราเตรียมอย่างนั้นแต่วันนี้ รัฐบาลเนี่ย ได้บริหารแบบที่ผมใช้คำว่า business as usual ก็คือทำงานเช้าชามเย็นชามไปเรื่อยแล้วก็ไม่ได้เร่งสปีดเท่าที่ควรพอถึงเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันเปิดป้ง นะครับทีนี้เปิดเนี่ย ก็ก็ผมยังมีคำถามอีกว่า เลือกสิบประเทศก่อน มีอเมริกามีจีนมีออสเตรเลียมีเยอรมันมีสิงคโปร์อะไรพวกเนี้ย ผมเลยพยายามผมนั่งพยายามจะดูว่าเอ๊ะเขาใช้หลักอะไรคิดเนี่ย มันมีสามสี่หลักที่คิดหลักอันที่หนึ่งก็คือคิดว่าจะเอาจำนวนนักท่องเที่ยว อย่างหลักที่สองก็คือว่า จะเอาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หลักที่สามก็คือว่า จะ จะจะ ให้คนมาเมืองไทยเนี่ยได้เยอะๆโดยที่ไม่สนใจอย่างอื่นละ นะครับ ดูเรื่องของ ดูเรื่องของไอ้ไอ้ไอ้ความปลอดภัยเรื่องของอะไรนี่ประกอบ ทีนี้ปรากฏว่า ดูทั้งสามหลักเนี่ย มันไม่มีเลยมันเป็นเรื่องของผสมผสานหมดอย่างสมมติว่าอเมริกา อเมริกาเนี่ยเชื้อโรคก็เยอะ หมายว่าคนเป็นน่ะติดเยอะ แต่ว่าเรารับได้จีนติดน้อยแต่จีนไม่เปิดประเทศ จีนเนี่ยตัวเป็นคนจีนออกจากประเทศต้องโดนเสีย แล้วอีกเจ็ดวันที่บ้าน ยังยี่สิบเอ็ดวันอยู่แล้วเขาจะมาเที่ยวเราเหรอ สิงคโปร์เหมือนกันเขายังปิดประเทศเขาอยู่ตัวเขาประเทศเขายังยังมีควอรันทีนอยู่ ทีนี้ ก็เลยถามว่าแล้วตกลงคุณจะใช้หลักไหนถ้าอย่างอังกฤษเนี่ยพอเข้าใจได้ว่าใช้หลักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพราะอังกฤษเขาเพิ่งเปิดเพิ่งยกให้เราจากแดงเป็นเขียวแล้วก็เราก็เลยยกให้เพราะว่าอังกฤษเนี่ยอัตรายังสูงอยู่ อย่างแถวไอ้ตะวันออกกลางอย่าง ยู เอ อี เนี่ย วันนี้ติดเชื้อใหม่วันละร้อยกว่า ตายคนหนึ่งสองคนอย่างมากต่อวัน แต่แล้วก็เป็นเป็นคนที่ไปเที่ยวเมืองไทยแล้วใช้ตังค์เยอะด้วย เราบอกว่าเราไม่เปลี่ยนเราไม่เปิดให้สิบวันไอ้สิบประเทศไม่อยู่ในนี้ สงสัยกลัวคนจะมาเยี่ยมผม ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงใช้หลักอะไร คืออย่าไปเลียนแบบคนอื่นเราต้องเป็นตัวของเราเอง นะครับประเทศเราเนี่ยเราต้องการอะไรเราต้องการนักท่องเที่ยวถ้านักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็ม แล้วก็ตรวจ พี ซี อาร์ เป็นลบแล้วเนี่ย เราเอาเข้ามาเนี่ยโอกาสที่เขาจะเอาเชื้อมาปล่อยเนี่ยมีแทบจะเท่ากับ ศูนย์ นะหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ถึงด้วย แต่ว่าไอ้ที่ของเราเนี่ยสิ มันติดเชื้อกันเองแล้วเอาเชื้อไปปล่อยให้เขาอีกเนี่ยมันจะมีแน่นอนถ้าถ้าเราฉีดวัคซีนเราน้อยแล้ววัคซีนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ นะครับอันนี้ก็เลยอยากให้ท่านนายกไปทบทวนว่าตกลงเนี่ย ท่านจะเปิดแบบ แบบยังไม่ค่อยพร้อมในเรื่องของวัคซีนเนี่ย ท่านก็ควรจะต้องดูว่าแล้วประเทศที่จะเอามาเนี่ยท่านต้องคำนึงให้ชัดว่าตกลงท่านจะเปิดด้วยหลักการอะไร แล้วจะเปิดทีละสิบประเทศแล้วเดี๋ยวอีกเดือนหน้าจะขออีกสิบอีกสิบคือมัน มันเป็นเรื่องที่ ไม่มีหลักคิดอ่ะ คือมันต้องมีหลักคิดบางทีโดยเฉพาะทั้งหมอทั้งกระทรวงการต่างประเทศควรจะร่วมกันคิดว่าเออเรื่องของความสัมพันธ์ต่างประเทศเรื่องของบับเบิ้ลระหว่างประเทศสองประเทศหรืออะไรเนี่ย มันจะต้องมีและจะได้เลือกประเทศถูกว่าจะให้เข้ามาอย่างไงหรือไม่งั้นก็ไม่ต้องเลือก ใช้วิธีว่าเอาหลักสากลเลยคือมีที่ยุโรปวันนี้นะฮะเขาแทบจะไม่มีประเทศที่ห้ามเหลือเหลือประเทศที่ห้ามน้อยมากนะครับแต่ว่าเขาใช้หลักวัคซีนสองเข็ม ใช้หลักหลักได้หลัก พี ซี อาร์ เป็นลบ นะแค่นั้นเองนะครับก็เข้าไปเนี่ยผมเพิ่งกลับจากยุโรปไป สบายๆเลยไม่มีอะไรเพราะวัคซีนผมฉีดแล้ว นะแล้วก็มี พี ซี อาร์ เป็นลบก็สะดวกสบาย วันนี้ ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับนักท่องเที่ยวกลับไปสูงกว่าในระดับก่อนมีโรคระบาดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยเนี่ยถ้าจัดการให้ดีก็จะมีโอกาสที่จะให้โลกให้ให้มีการท่องเที่ยวกลับคืนมาได้เร็วเพราะเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยเขาทำนายว่าเรา เราศูนย์ถึงลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะสามารถ เอาท่องเที่ยวมาช่วยได้เร็วก็เป็นเรื่องที่ดีแต่วันนี้ นี่เขามาบ่นกับผมว่า เหล้าก็ไม่ให้กิน แต่รอให้หนึ่งธันวาถึงให้กินได้แต่วันนี้ หนึ่งตุลาเนี่ย ภูเก็ตได้ละแต่กรุงเทพยังไม่ได้นะ แล้วยังไม่พอ ไปเก็บค่าธรรมเนียมนักท่องเที่ยว เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เล็กๆน้อยๆพวกนี้ ต้อง ต้องระวังแล้วก็ถ้าอยากได้มากจะได้น้อยนะยุคนี้เป็นยุค more for less less for more นะที่ผมเคยพูดให้ฟัง more for less less for more เพราะฉะนั้นถ้าไปคิดจะเอาจุกเอาจิกเอาตรงนั้นนิดเอาตรงนี้หน่อยเนี่ย มันมันจะทำให้ โอกาสของเราเสียหาย และนักท่องเที่ยวเวลานี้อย่างที่ผมบอกเขา plan ละว่าเขาจะไปไหน season เนี้ยมันเหลือเดือนไม่กี่เดือนเลยนะ เขาจะ plan ว่าจะไปไหนของเราถ้ายังมีปัญหา ไม่มีทิศทางที่ชัดเจนเนี่ย มัน มันมันจะเสียโอกาสนะครับผมอ่าน article อันหนึ่งฉบับหนึ่ง เขาบอกว่าประเทศไทยกำลังจะเปิดประเทศอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ แต่เขาบอกว่าฟังดูแล้วเนี่ย ยังเป็นเขาใช้คำพูดอย่างนี้นะเป็น cocktail of confusion โอ้โหใช้คำพูดเจ็บ คือเป็นส่วนผสมของความสับสนหน่วยงานนั้นพูดอย่างคนนี้พูดอย่างคนนี้พูดอย่างแต่วันนี้นายกออกมาพูดชัดเจน ว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะไม่ต้องกักตัวแล้วนะ แต่เอาสิบประเทศก่อน ซึ่งสิบประเทศเนี่ยเขาก็ถามกันว่าแล้วตกลง บางประเทศทำไมไม่ให้ ทั้งทั้งที่ผู้ติดเชื้อก็น้อย แล้วก็เป็นผู้ big spender ด้วยเป็นคนที่ไปเมืองไทยและใช้เงินเยอะด้วยทำไมไม่รับอะไรเงี้ยผมก็ตอบไม่ถูก นะผมก็ตอบไม่ถูกเพราะวันนี้ตอนนี้ ที่ดูไบมีเอ็กซ์โป เพื่อนเพื่อนต่างชาติมากันเยอะเลย มากันเยอะเลยเพราะฉะนั้นก็มีเดี๋ยวมีเรื่องจะคุยกันเรื่อง gossip ในการเมืองระหว่างประเทศ